16 มิถุนายนนี้เจอกัน ร้านตัดผมน้องนับตังสาขาโนนหัน พร้อมให้บริการแล้ว วันที่ 16 มิถุนายนนี้วันจันทร์ เราตัดผมโปรโมชั่นในราคา 9 บาทนะครับ เรากลับมาแล้ว หลังจากที่ปิดปรับปรุงไป ตอนนี้เราพร้อมแล้วครับ กลับมาเปิดร้าน อยู่ตรงข้ามโรงเรียนโนนหันวันครูนะครับผม เลยโรงเรียนโนนหันวันครูไปแล้วก็กลับรถนะครับ จะเจอร้านตัดผมเลยครับ อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ กับรั้วโรงเรียนนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ตัดผม 9 บาทนะครับ วันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับ เจอกันครับ